สวัสดีค่ะ เจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ
และสวัสดีครับทิมมี่จาก Extreme GoPro นะครับผม
ค่ะ หรือว่าใครที่รู้จักใครอาจจะเคยเห็นหน้าตามาแล้วในทิมมี่กะหรี่ปั๊บ
ครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงรีวิวไม้เซลฟี่ของ GoPro นั่นเอง ไม้เซลฟี่ GoPro เนี่ยหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่ามี GoPro แล้วจะเลือกใช้ไม้เซลฟี่อันไหนดีเราจะเจาะลึกของแต่ละจุดเลย
ครับ
ซึ่งวันนี้ที่เราเอาไม้เซลฟี่เข้ามาเนี่ยมี 4 รุ่นนะคะ
สี่รุ่นด้วยกันครับผม
รุ่น 4 รุ่นนี้ก็คือว่าจะฮอตฮิตที่สุดในร้าน Extreme GoPro ที่ยอดขายถล่มทลายมาก
ใช่ครับผม ลูกค้าถามมาเยอะถามมาเยอะดีกว่า
ถามมาเยอะนะคะ อันดับแรกก็คือไม้เซลฟี่ 3-Way ค่ะวู้
ตัวกล่อง
นี่นะคะไม้เซลฟี่ 3-Way โอ้ยนี่นะจ๊ะ
ตัวแรกนะครับผมตัวต่อไป
เย่ ตัวต่อไปเป็น
นะครับ Ulanzi นะครับ MT-08 นะครับผม นะครับตัวเล็กๆนี่เลยนะครับ
นี่จ้า ต่อไปนะคะที่เราจะมารีวิวก็คือไม้เซลฟี่ Smatree S3 ค่ะ ตัวนี้อยู่กับเรามานานมาก
และตัว
อันสุดท้าย
น้องใหม่นะครับผมนี่เลย Freewell Pro M3 นะครับผมตัวนี้นะครับ
นี่โอเค
คู่แข่งกับ S3 แน่นอนวันนี้
เราไม่รีรอแล้วนะคะ เรามาเข้าหัวข้อแรกเลยดีกว่า
ใช่ครับผม
อุปกรณ์ในกล่อง
มีอะไรบ้าง
ของแต่ละรุ่นอุ้ยเดี๋ยวเราต้องแยกก่อนว่าไม้เซลฟี่เนี่ยที่เราเอามา
ชนิด
มันมีทั้งแบบสั้นและแบบยาว
ครับผม
แยกเป็น2ประเภทนะ
ครับผม
ใหญ่ๆไหมครับ
มี
ใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมีครับมันจะมีแบบเดียวๆนะครับ
โอเค
ช่างหาจริงๆเลยเนี่ย
เรามาดูไม้เซลฟี่แบบสั้นกันก่อน แบบสั้นเราก็จะเป็นของ
<laughs> ครับผม
3-Way กับ
คู่นี้เลยครับ
คู่นี้นะคะ เรามาแกะกล่องกันเลย
ครับผม
เรามาแกะกล่องของ 3-Way กันนะคะ ของเจนนี่นะคะ นี่นะคะไม
ฉลองครับฉลอง้
เซลฟี่ 3-Way นะคะ ก็จะมี3อย่างก็คือมีตัวไม้ มีสายคล้องนะคะแล้วก็มีตัวน็อตที่เอาไว้ยึดกับตัวกล้องโกโปรโอเค
สาย ครับ
ของคุณล่ะคะ
ส่วน Ulanzi ครับไม่ต้องแกะเลยครับผม
เพราะ
มีตัวนี้ตัวเดียวครับ
มีอันนี้อันเดียว
ใช่ครับผม
เอาแล้ว
ง่ายๆครับง่ายๆมีตัวเดียวคีรับ
เด๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาหน่อย เอามือบังด้วยแบบ beauty blogger คุณเห็นไหมว่าทำไมมันไม่มีเมาส์ต่อ GoPro อะ
ไม่ยากครับ จะต่อ GoPro เสริมแค่นิดเดียวแค่35 บาทครับตัวนี้
อ๋อก็คือว่า
ซื้อเพิ่ม ตัวนี้เลย35 บาท
โอเค
สามารถต่อ GoPro ได้แล้วครับตัวนี้
โอเค เราต่อเลยดีกว่าต่อให้ดูเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวต่อให้ดูเลยครับผม
ใครที่ดู ทาง Shopee ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย หรือว่าใครที่จะดูบน Facebook ก็จะได้เห็นรายละเอียดที่มากขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับผม
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะนี่เมาส์ขึ้น ทีวีให้ดูด้วย
นะครับเพิ่ม35 บาทครับสำหรับยูตัวลินซี่นะครับผมก็สามารถต่อ GoPro ได้นะครับ
เรามาดูไม้ยาว
ใครชอบแบบยาวๆนะครับถึงคิวแล้วครับอยู่นี่ครับ
กล่องคุณอยู่ไหน เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องของไม้เซลฟี่ Smatree S3 กับ
Pro M3 ครับผม
Pro M อู้แพ็กเกจดูดีมาก นี่จ้ะ ติดเงาเขาก็จะมีแยกมาเลย
มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับนั้น
ก็จะมีตัว2ท่อนก็คือตัวนี้น่าจะเป็นตัว2ท่อนซึ่งสามารถเอามาต่อกันได้แล้วก็มีตัว tripod mount tripod mount แล้วก็มีสกรูนะคะใส่คล้องอยู่นี่
นี่สายคล้อง ตัว Pro M3 นะครับโหเยอะแยะครับ
มีโปร M3 โอ้โห
แน่นนิดนึงนะครับ
โอ้โหขิง
เยอะกว่าครับเยอะกว่า
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็น ตัวนี้
ตัวไม้
ไม้เซลฟี่นะครับตัวนี้ไม้เซลฟี่
เซลฟี่บวกสายมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใส่สายมาแล้วไม่ต้องใส่สายให้เมื่อยมือครับ
โอเค
ตัวนี้ก็เป็นเอาไว้แปลงสำหรับต่อเผื่อใครมีมือถือไม่ต้องใช้ GoPro ก็ได้ใช้มือถือแปลงได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็น็อตเหมือนกันตัวนี้เอาไว้ใส่ตัวรีโมท smart remote 2.0 นะครับแล้วก็ตัวประแจเอาไว้ไข
ตัวไข อันนี้ของ ไม้เซลฟี่ 3-Way นะคะก็คือสามารถพับเก็บได้ถ้าเกิดพับเนี่ยมันจะยาวแค่20เซนติเมตรอย่างนี้นะจ๊ะส่วนถ้าเกิดยืดเนี่ย ยืดได้สูงสุดเนี่ย50เซนติเมตรประมาณนี้ นะคะโอเคเห็นชัดไหมเอ่ย
ส่วนตัวนี้ครับ Ulanzi ครับผมก็สั้นสุดครับสั้นกว่า ตัว 3-Way นะครับก็อยู่ที่15เซนติเมตร มันสามารถยืดได้เหมือนกันแต่ยืดตรงๆดึงขึ้นมาเลยนี่ครับ
แล้วก็มีขาตั้งกล้องด้วย
ใช่ครับเป็นกลางเป็นขาได้
อุ้ยเราจะขิงด้วยเราก็มีขาตั้งกล้องนะ
มีขาเหมือนกัน นี่ครับถ้าตัวนี้จะยาวยืดยาวแล้วยืดยาวที่ประมาณ27เซนติเมตรนะครับผม
นี่ 27 เซนติเมตร
ใช่ครับตัวนี้
คุณก็ต่อ GoPro เข้าใส่เลยสิ ไม่ต้องถอดยาวๆเลย
ต่อ GoPro ก็เพิ่มความยาวนิดนึง
ถ้าเกิดลักษณะที่ต่อ GoPro แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่ครับตัวนี้เป็นหัวบอลด้วยนะครับตัวนี้
ก็ต่าง
หมุนได้
แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีขาตั้งกล้องเหมือนกันนะคะ 3-Way ไม่น้อยหน้าตั้งขาตั้งได้เหมือนกัน
ตัวนี้ตั้งง่ายกว่านะครับตั้งง่ายกว่า แค่กลางก็ตั้งได้แล้ว ปั๊บ
แต่ว่าความรู้สึกการใช้งานเนี่ย 3-Way ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง
ใช่ครับแต่ก็มันก็ได้ฟังก์ชันหลากหลายกว่านะครับ
ก็คือถ่ายได้หลายท่า
<laughs> ใครชอบแบบหลากหลายท่านะครับ
อุ้ยอันนี้มันหักคออย่างนี้ได้เลยเหรอ
เป็นหัวบอลครับหัวบอลตัวนี้
เอ้ยดีอ่ะ
ยกได้ทักทายสวัสดีจ้า
อันนี้ ยกไม่ได้นะคะ โอเคต่อไปเรามาดูไม้เซลฟี่แบบยาวกันบ้างความยาวเท่าไหร่ของคุณ
ผมก่อนเลยละครับ
M3 อ่ะ M3 มาก่อนเลยก็ได้
ตัว M3 นะครับตัวนี้ก็ถ้าแบบหดสั้นสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ40เซนครับผมนะครับตัวนี้40เซนนะครับส่วนถ้ายืดยาวนะครับ จะได้ประมาณ1เมตรหรือว่า101เซนจะเอายังไงให้ดู นี่ครับ
แนวนอนเลยแนวนอน ประมาณนี้นะคะยาวค่อนข้างจะยาวมาก
<laughs> ยาวพอสมควรครับตัวนี้
ส่วนของเจนนี่นะคะ Smatree S3 นะคะจะแบ่งเป็น2ท่อน เขาจะมาแบบนี้ซึ่ง2ท่อนเนี่ยสามารถต่อกันได้เราแค่หมุน ต่อไป
ตัวนี้มีพิเศษอะไรไหมครับเนี่ย
อย่าพึ่งสิคะฟีเจอร์เด็ดเดี๋ยวค่อยพูด อันนี้เราพูดความยาวกันก่อน
<laughs>
ความยาวถ้าเกิดว่าเราแยกชิ้นเนี่ย ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ 31 เซนติเมตร
ก็
หรือประมาณ
สั้นกว่าตัวนี้นะครับตอนเก็บก็จะเก็บง่ายกว่า
1 ฟุต เนี่ย
เล็กน้อย
แต่พอต่อแล้วเนี่ย ยาวประมาณ 1 เมตรเท่ากัน ก็คือประมาณ 100 เซน ต่อปุ๊บ บิดปุ๊บ ปุ๊บ ความยาวก็ประมาณ 100 เซนเหมือนกัน นี่
นี่เรื่องความยาวนะครับผม
ความยาวอันนี้ถือว่าพอๆกัน
ใช่ครับความยาวของตัวความไม้ยาวนะครับ
งั้นเราต่อไปเลย
ครับผม
พอความยาวเสร็จแล้วเนี่ย แล้วการพกพาล่ะ
พกพาตัวสั้นก่อนแล้วกัน
ตัวสั้น การพกพา เราการพกพาในสถานการณ์จริงเราจะต้องเก็บขาตั้ง
ใช่ครับผมอันนี้นะครับอันนี้คือสั้นสุดถามว่าพกพาง่ายไหมก็ใส่กระเป๋าได้เลยครับกระเป๋ามีกระเป๋า
นี่เรามีตัวอย่างมาให้ดู
ปั๊บ ใส่ไปได้เลยหรือว่าจะเป็นกระเป๋าเคสต่างๆนะครับก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนี่ครับเคส GoPro
กระเป๋า GoPro 9 อ่ะ อันนี้มันใส่ไปได้ทั้งกล้องเลยปะ หรือว่าต้องถอดกล้องปะ เฮ้ย ดีว่ะ เปิดเลยสิ
<laughs> ต้องประยุกต์ใช้นิดนึงนะครับอันนี้
ไม่ต้องถอดกล้อง
อาจจะต้องแบบ เล่นแบบท่านิดนึงนะครับตัวนี้ ของคุณล่ะครับทีเว
ของดิฉันนะคะ ก็ Keeway เนี่ยคือถ้าเกิดจะใส่เข้าไปรวมทั้งกล้องเนี่ยไม่ได้ ต้องถอดกล้องออกก่อน
ได้ครับ นิดนึงนะนิดนึง
หักคออ๋อ
หักคอ
มันก็ตรงปะ
ไม่ยังไม่ได้นะฮะ
มันก็ตรงอ่ะ ต้องแยกใส่นะคะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นไม้เซลฟี่ Three-way เนี่ยต้องถอดกล้องออกก่อนถึงจะใส่กระเป๋า hard case ได้
อ๋อ
หรือเป็น hard case ของยี่ห้อเทเลซินที่มัน V-box อย่างเงี้ย ก็คือว่าตัวไม้เนี่ยใส่ได้ แต่ว่าก็คือต้องถอดกล้องออกก่อนนะคะ
ต้องแยก
ส่วนไม้เซลฟี่แบบยาวแน่นอนว่าใส่กระเป๋าไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ก็คือต้องถือพกพา
ดูจากขนาดนะครับ
ใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่ได้แน่นอนนี่ยังไงก็ไม่ได้ ส่วนพกพาเนี่ยก็จะเน้นเป็นแบบว่า
ใส่เป้
ใส่เป้สะพายเป้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ หรือว่าถือแบบพร้อมถ่ายตลอดเวลา
หรือว่าถือ แต่ว่าถ้าเป็นของ
ตัวนี้
Smatree S3 เนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่า มันแยกชิ้น หรือถ้าเกิดคุณไม่อยากให้มันแยกชิ้น มันก็ค่อนข้างจะยาว มันก็เกะกะอยู่ นะจ๊ะ
ครับ
จุดเด่นของตัวไม้สั้นก่อน Three-way จุดเด่นของเขาก็คือ 1 มันเป็นไม้เซลฟี่ที่พับได้
เล่นน่าจะเล่นท่าได้หลากหลายกว่า
ปึ๊บปึ๊บนี่ มีขาตั้งในตัว แล้วจุดเด่นของการใช้งานอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเซลฟี่เนี่ย ถ้าเราเป็นไม้เซลฟี่อื่นๆเนี่ยค่ะ พอไม้มันพับไม่ได้เนี่ย เวลาเซลฟี่มามันจะติดไม้ด้ามไม้รูปภาพที่ได้มา คุณเคยไหมคุณเคยเป็นไหม
อ๋อแบบว่าไม่อยากเห็นไม้ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเห็นไม้เรางอปุ๊บแค่เนี้ยกึ๊กอย่างเงี้ย
มุมกล้องก็จะเห็นแบบ
มุมกล้องก็จะเป็นแบบอย่างนี้
เห็นประมาณนี้
เห็นแค่ตัวเรา มันจะไม่เห็นด้ามไม้ตรงนี้เลย นะจ๊ะ แล้วก็จะไม่เห็นพวกข้อมืออะไรอย่างนี้ ก็คือมันปรับใช้ได้ง่าย แล้วก็ตั้งโต๊ะได้เพราะมีขาตั้งกล้อง โอเค ส่วนจุดเด่นของ
ตัวนี้นะครับจุดเด่นตัวนี้ก็คือเป็นขาตั้งเหมือนกันแต่แค่อาจจะใช้ง่ายกว่าก็คือเรากางมาเลยนะครับกางปุ๊บตั้งปั๊บ ส่วนตัวนี้เป็นหัวบอลเอาไว้แบบ ตัวไหนครับหัวบอลนี้ครับ หมุนปุ๊บคลายแล้วก็สามารถโยกได้จะเป็นแบบเป็นแนวตั้งก็ได้ใช่ครับแบบตั้งไว้แล้วก็ตั้งถ่ายได้
ถ่ายเป็นแนวตั้งก็ได้ เฮ้ยแต่อันนี้ชอบอันนี้มากเลยที่มันเป็นหัวบอล
ใช่ครับผมมันเล่นได้หลากหลายกว่านะครับตัวนี้
อีกอย่างหนึ่งมันใช้กับ GoPro ได้อย่างเดียวเหรอ
มันก็ใช้ได้พวกสมาร์ทโฟนหรือว่า mirrorless ได้นะครับแต่ว่าสมาร์ทโฟนต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเหมือนตัวนี้แหละครับ
ก็คือต้องซื้ออะแดปเตอร์ที่ใส่มือถือเพิ่ม
ใช่ครับผมส่วน mirrorless ก็ต่อตรงได้เลยเพราะเป็นน็อตเศษ 1/4 นิ้วนะครับ
ต่อตรงได้เลยเป็นแบบ โอเค
เป็นสกรู
พอเป็นไม้ยาวบ้างล่ะคะ
ฟังก์ชันของไม้ยาว
ไม้ยาวอันนี้ Smatree S3
ครับผม
Smatree S3 เนี่ย จากที่ใช้งานส่วนตัวเนี่ยจะนี่ใช้ตัวนี้
ชอบแล้วครับตัวนี้เราไป
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะ ไอ้พวกนี้ยังไม่มา
อ๋อยังไม่มานะครับตัวนี้ <laughs> โอเคแล้วก็เลยชอบตัวนี้
คือใช้ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเจนนี่เป็น สายดำน้ำ
อ๋อ
สายเที่ยวทะเล เพราะว่าตัวเนี้ยท่อนเนี้ยที่เขาแยกมาเนี่ย หลายคนว่างงว่าเอามาทำไม เอามาให้กูทำไม
แยกทำไมไม่ต่อกันเลยฮะ
แยกทำไมเพราะว่าตัวนี้นะคะ มันเป็นแบบคาร์บอน ซึ่งสามารถลงน้ำได้แล้วลอยน้ำด้วย
อืม
ก็เวลาที่ใครที่อยากเอาไปเซลฟี่ในน้ำเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาแท่นนี้ไป เราเอาแค่ท่อนนี้ไปอย่างเดียว
เอาใช้แค่ตัวนี้ก็ได้
เพราะว่าในกล่องเนี่ยเขามีหัวเมาส์ต่อให้ได้เลย
อะแดปเตอร์
แต่ว่าใครที่อยากจะไปเซลฟี่ในน้ำแล้วอยากที่จะได้มุมกว้างด้วย คุณก็ต่อแบบนี้ก็ได้
เพิ่มความยาวนะครับ
เพิ่มความยาวไปอีก แล้วก็ไม้เซลฟี่เนี่ยก็ยังทำให้ลอยอีก ตัวท่อนทุ่นเนี่ยต่อให้ต่อแล้วเนี่ย
หลุดมือปุ๊บตกเรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังลอยอยู่นะคะแต่ว่าลักษณะการลอยก็คือว่าตรงนี้มันจะลอย
อ๋อ
แต่ส่วนนี้มันก็จะอยู่ในน้ำแต่ก็คือยังเห็น
ส่วนตัวนี้นะครับก็ ลงน้ำได้นะครับแค่ไม่ลอยนะครับผม
ตัวนี้ก็เป็นวัสดุอะไรคะ
<laughs> ใช่ครับวัสดุตัวนี้มันเป็นคาร์บอนล้วนนะครับผมตัวนั้นจะเป็นคาร์บอนแค่ตรงปลายนะครับอันนี้คาร์บอนทุกข้อเลยนะครับ3ข้อตัวนี้ก็ยืดยาวคือเป็นแบบแนวแบบเบานะครับวัสดุคาร์บอนคือจุดเด่นเขาคือเบาก็คือเอาไว้แบบยืดถ่ายเวลาแบบนานๆเดินถือถ่ายไปเที่ยวท่องเที่ยวแนวภูเขาใช่ครับจะไม่เหนื่อยมากนะครับผมเพราะว่าปีนเขาเขาต้องแบบพกพาของเบา
คาร์บอนล้วน เบา ปีนเขาอะไรอย่างนี้ ใช่ เพราะว่าของเขาอย่างอื่นเขาหนักแล้วอันนี้ก็โอเคอยู่
นะครับ ใช่ครับต้องแบบต้องแบก นี่ก็จะได้ความจุดเด่นคือเบานะครับผมและได้ความยาว
อีกอย่างหนึ่ง มันใส่กับมือถือได้นี่
ได้ครับตรงหัวนะครับมันสามารถเปลี่ยนได้ตัวนี้
เพราะว่าอันนี้มัน ก็เท่ากับว่าหัวอันเนี้ยก็คล้ายๆของ Ulanzi ที่สามารถใส่ทั้ง mirrorless ก็ได้
ใช่ครับผม
GoPro ก็ได้
GoPro ก็ได้หรือว่า
มือถือก็ได้
อยู่ที่หัวแปลงของเราอะแดปเตอร์
ทั้งละ แล้วก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มด้วย เพราะในกล่องเขามีมาให้หมดแล้ว
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกัน
ครบแบบอเนกประสงค์กว่าใครที่ไม่ได้ใช้แบบเฉพาะ
อันนี้ประสงค์ว่า
GoPro นะครับผม
อันนี้ต่อขาได้ไหมคะ
ได้ครับตัวนี้ต่อขาได้เหมือนกันนะครับก็นี่ครับด้านล่างนะครับหมุนออกมา ปึ๊บ ขาตั้งกล้องตรงนี้ครับเป็นน็อตรูนะครับ
แต่ว่าในกล่องก็คือของ
เป็นสกรูยังไม่มีมาให้ต้องซื้อแยกนะครับ
ไม่มีขาตั้งกล้องต้องซื้อแยกขาตั้งกล้องของเราขายเท่าไหร่
อลูมิเนียมอยู่ที่150 บาทครับผม ซื้อแยกได้
ตัวนี้ S3 ก็สามารถต่อ
ต่อได้เหมือนกัน
ขาตั้งกล้องได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในกล่องก็คือไม่มีขาตั้งกล้องมาให้ ขาตั้งกล้องเนี่ย2รุ่นเนี้ยก็คือยังไงต้องซื้อแยกแค่ 150 บาทเป็นอลูมิเนียมแข็งแรง
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ไม่ล้มแน่นอน
มันมีตัวอย่างแล้วตอนนี้เดี๋ยวถ้า inbox เข้ามาได้ครับเดี๋ยวดูตัวอย่างได้
ไม่ได้เอามา ต่อไปหลายคนเนี่ยคือพอฟังอย่างเงี้ยไม่เห็นมุมภาพไม่รู้ว่าขึ้นบนไม้แล้วมุมภาพได้เป็นยังไง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามีมุมภาพมาให้ดู
จะแบบ อาจจะคนแบบชอบแบบสั้นแบบยาวแต่ก็เอ๊ะแล้วมุมภาพมันเป็นยังไงต่างยังไงนะครับ
เราจะโชว์มุมภาพของไม้เซลฟี่ 3-Way ก่อนค่ะ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
อันนี้เจนนี่เพิ่งไปถ่ายมาเมื่อกี้เลยนะคะ มุมภาพของไม้เซลฟี่จะให้อารมณ์ประมาณ เน้นเซลฟี่ตัวเอง
ครับผม
อย่างที่บอกเห็นไหมว่ามันจะไม่เห็นไม้
ก็แบบว่าเราพลิกได้
ไม่เห็นข้อมือเท่าไหร่ก็ คือแบบไปเห็นข้อตรงแขนเหนือเข่าเหนือศอกไปแล้ว แล้วก็เน้นเซลฟี่ตัวเอง เน้นวิวเล็กน้อย ไม่เน้นวิวเท่าไหร่
อันนี้คือภาพจาก
เน้นแค่เล็กน้อย
3-Way นะครับตัว 3-Way
ไม้เซลฟี่ 3-Way ตัวนี้นะคะที่เจนนี่ถืออยู่นี่ โอเค
เราไปดูตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปอันนี้เป็นของ
ต่อไปอันนี้
Ulanzi
Ulanzi นะครับ
ของ Ulanzi เป็นยังไงเอ่ย
ก็จะ
เน้นเซลฟี่จัดเลยแล้วเนี่ย
ใช่แบบเนี้ยเซลฟี่เลยแล้วก็ใกล้นิดนึงแคบกว่า 3-Way นิดนึงนะครับ
อัน นี้ตอนที่ถ่ายเนี่ยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเรายืดไม้สุดแล้วนะ
ครับ
<laughs> อันนี้ยืดไม้สุดแล้วคือ
ยืดทั้งไม้ทั้งแขนนะครับเนี่ย
ของ Ulanzi เนี่ยก็คือจะเน้นเซลฟี่เป็นหลักเหมาะสำหรับถ่าย vlog เลยแหละ
ใช่ครับผมแบบจะเอาไปตั้งร้านอาหารอะไรพวกนี้ได้น่าจะสะดวกกว่า
เนาะ ไม่เน้นวิว
ใช่ครับ
โอเค ต่อไปเป็นไม้ยาวบ้างค่ะ ของ Smart T S3 ตัวนี้เจนนี่ก็ต่อ
โอ้โห เห็นทั้งตัวเลยครับเนี่ยถ้า
เห็นทั้งตัว แต่สังเกตเห็นไหมว่า มันเห็นแขนเยอะมาก
เพราะว่ามันเป็น มุมหรือเปล่าครับ
มัน คือไม้มันงอไม่ได้ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นมุมด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเจนนี่ถือให้มันนอนกว่านี้เห็นไม้แน่นอน นี่เจนนี่พยายามถือตั้งนะ
เพื่อว่าลบไม้ตัดไม้นะครับ
ใช่ เพราะว่าแต่วิวเนี่ย
จะได้กว้างกว่าเห็นได้ชัดเลย
วิวได้กว้างกว้างมาก
ตัวต่อไปครับผมต่อไป
ต่อไปก็จะเป็น
Pro M3
Freewell Pro M3
อันนี้ก็จะอารมณ์เหมือน S3 เมื่อกี้เลย
ใช่มุมภาพอย่างที่บอกไปก็คือว่าคล้ายๆกันเน้นวิว
เพราะว่าความยาวมันไม่ต่างกันมันต่างกันที่ฟังก์ชันใช่ครับความยาว1เซนเท่านั้นนะครับ
ความยาวต่างกันแค่เซนเดียว 1 เซนเท่านั้นนะคะ
อันนี้ก็คือมุมตัวอย่างมุมมองจากไม้เซลฟี่ของแต่ละตัวนะครับ ครับผม
3-Way นะคะ ราคา 390 บาทถ้วน
จัดไปเลยครับ390 บาทนะครับผม
ส่งฟรีปะ
แกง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 
<laughs> ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วย
มีโปรด้วย
ด้วย
มีโปร
390 ยังมีโปรอีก
ลดอีก
โอ้โห
เหลือ 300
49
เหลือ349 บาทบน Shopee
อ๋อต้องทาง Shopee เท่านั้นนะครับโปรร่วม Shopee
เท่านั้นนะคะ ใช่ก็คือไปสั่งบน Shopee ได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นจาก390เหลือ349 บาทถึงวันที่
8 นะครับผม
8 นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่6แล้วนะคะ2 วันเท่านั้นนะคะ
โอ้ มี กระซิบบอกตลอดเลย <laughs> โอเคส่วนตัวนี้ครับก็ราคา390
ต้องมีโพสพูดได้
บาทเหมือนกันแต่ยังไม่มีโปรนะครับตัวนี้
ไม่มีโปรแต่ว่านิดนึง390
แต่
บาท
เฉพาะไม้นะครับ
เฉพาะไม้
ส่วนอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ที่ต่อตัวนี้35
ตัวนี้
บาทครับซื้อแยกได้
ซื้อแยกได้
ถ้าใครจะซื้อตัวนี้ไปต้องซื้อตัวนี้ไปด้วยนะครับ
ถ้าเกิดต่อกับ GoPro นะคะต้องซื้อ
ใช่ครับ
tripod mount ไปด้วยนะคะ
ก็รวมเป็นทั้งหมด390บวก35เป็นเท่าไหร่ครับ
3
400
สี่
ครับผม
นั่นแหละไปคิดกันเองนะคะ
3 ครับ
โอเค นับ
ต่อเลยครับต่อเลยราคาตัวต่อไปครับ
ต่อไปนะคะตัวต่อไป Smatree S3 นะคะที่มันสามารถลอยน้ำได้นะคะ
ราคาอยู่ที่
ราคา 1,390 บาท
อ๋อก็แบบยาวนะครับราคาก็ยัดอัพอีกอันนึงนะครับผม
ใช่ราคาก็คือจะแตกต่างกับไม้เซลฟี่ของแบบสั้นเลย
ใช่ครับตัวยาวตัวนึงวัสดุคาร์บอนนะครับ 1,850 บาทครับผม
ตัวนี้ก็จะแพงหน่อยเนื่องจากว่า
ใช่ครับวัสดุเป็นคาร์บอน
วัสดุความแข็งแรงแล้วก็อุปกรณ์ที่มาในเซ็ตของเขาเนี่ยคือครบเครื่อง
นะครับ ใช่แบบครบครันเลย
ครบครันเลยนะคะแต่นี่ขอสรุปว่าถ้าคุณเป็น
นะครับ
สายเซลฟี่ เน้นวิวนิดหน่อย อยากได้บรรยากาศนิดหน่อยแล้วก็แบบเน้นเซลฟี่แบบคนกลุ่มไม่มากแบบคู่รักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แนะนำใช้ไม้เซลฟี่ 3-Way
ครับผมก็น่าจะเหมาะกว่าส่วนตัวนี้นะครับ Ulanzi นะครับตัวนี้ก็เหมาะกับสาย Vlog นะครับใช้งานง่ายๆแบบว่า พกพาแบบเคลื่อนที่รวดเร็วครับผมจะกางจะตั้งโต๊ะที่ไหนก็ได้ครับผมตัวนี้ปุ๊บหรือว่ายืดยาวก็แค่ดึงนะครับ
อ่ะคุณต่อหัวด้วยต่อหัวให้ด้วย
แล้วก็ยืดได้เลย ต่อหัวปั๊บ
นะจ๊ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย vlog ถ่ายบล็อกเกอร์รีวิวแบบตัวเองเน้นการพูดเนี้ย
แชะ
ก็จะใช้เป็นตัวนี้จะเหมาะที่สุดนะคะแล้วเพราะว่ามันถ่ายได้หลายมุมมาก
ใช่ครับ
แบบมันหมุนหัวได้ด้วย
หมุนได้ใช่ครับผม
หมุนแบบนี้ได้
<laughs> เป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมดครับมันจะกระทัดมันจะแบบเร็วกว่านะครับผม
โอเคแล้วต่อไปก็คือใครที่อยากได้มุมกว้าง
เน้นวิวครับเราเน้นวิว
เน้นวิว เอาไปลงทะเล
ครับผม
ก็จัดเลยค่ะ Smatree S3 ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ที่สุดแล้วก็ใน
ใช่ครับ
Extreme GoPro เนี่ยมีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่ลอยน้ำ สำหรับไม้เซลฟี่นะ
ที่แบบยาวๆใช่ไหมครับ
ไม้เซลฟี่แบบยาวก็คือจะมีตัวนี้ตัวเดียวที่ลอยน้ำแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเจนนี่ใช้ตัวนี้อยู่ดีมาก
ครับผม อ๋อ ส่วนถ้าใครแบบไม่ได้ลงน้ำแต่อยากได้ความบางเบานะครับตัวนี้เลยครับ
เบาบางได้ไหม
บางเบาอ๋อเบาบางเบาไม่บางไม่บางครับหนามันหนาอยู่
<laughs> โอเค
ก็ใครที่อยากได้ความเบา
อยากรู้ว่ามันหนาจริงเปล่า
ไม่อยากเลยครับ อันนี้ไม่น่าหนา อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบพกพาต้องการแบบความเบานะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ดีกว่าความบางเบาไม่บางนะครับ
โอเค
ไม่บางบางมาจากไหนเนี่ย
โอเค
ความเบานะครับ ก็ตัวนี้ครับเหมาะสำหรับพวกแนวเดินป่าขึ้นเขาพวกนี้ครับ ต้องการแบบความเบาที่แบบกระฉับกระเฉงนะครับ
เราก็ต้องแบบต้องการแบบแข็งแรงด้วยเพราะว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเกิดเราเอาเป็นไม้ค้ำได้
น้ำหนักไม่มาก ใช่ครับ ได้ครับระดับหนึ่ง
ได้ใช่ไหม โอเคนะคะสำหรับใครที่อยากได้ไม้เซลฟี่ทั้ง4รุ่นหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคือดูไลฟ์นี้ก็ยังไม่เคลียร์ยังมีคำถามอื่นๆที่เรายังไม่ได้เอามาพูดเนี่ยสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ช่องทางตามนี้เล
<laughs> ในความ ใช่ครับ อ๋อนี่เลยครับ
ย Facebook แชทมาเลยนะคะ Extreme GoPro
<laughs>
หรือ Line at Extreme GoPro Line at เนี่ยมีแอดนำหน้าด้วยนะคะหรือใครที่ตัดสินใจได้แล้วจะสั่งซื้อแล้วก็อยากได้โปรโมชั่นดีๆ จัดเลยที่ Shopee Extreme GoPro เพราะว่าราคา
Shopee ครับผม
Shopee นี่ค่อนข้างจะ พิเศษหน่อย
ดุเดือดนิดนึงครับผม
หรือใครสามารถสั่งซื้อทางเว็บไซต์อยากได้ความน่าเชื่อถือหรือว่าอยากเข้าไปอ่านบทความอื่นๆของ Extreme GoPro เนี่ยสามารถเข้า www.extremegopro.com ได้เลย
ครับผม วันนี้ก็ใกล้ใกล้มันจะมีโปรอะไรไหมครับ แบบว่าใกล้ๆนี้
ก็ดีเดย์ไง 11 11 ไง
11 11นะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นมากมายนะครับ
โปรโมชั่น
ทั้งเซ็ตกล้องกล้องเดียว อุปกรณ์เสริม
9 มีปะ
9 มีนะครับมี
พูดได้คุณพูดได้
นะครับ มีสำหรับใช่ไหมครับ มีครับ
กดตะกร้ารอไว้เลยนะครับ
10 อ๋อก็คือว่า ทาง marketer นะคะ
ของแง้มขึ้นมาหน่อยๆ
ไม่แง้มเลยค่ะอันนี้บอกไปเลยว่า
กระซิบกระซิบ กระซิบ
วันที่ 11 11
11 11 นี้นะ
ใช่
ราคา
คะ
ครับ
กล้อง GoPro 9 GoPro 8 GoPro Max และอุปกรณ์เสริมต่างๆนะ ลดสูงสุด 90%
ทีนี้ทำไมเสียงดังวะ <laughs> โอเคก็คือ
<laughs> นะครับผม
11 11 เนี่ยในร้าน Extreme GoPro บน Shopee เนี่ยก็คือลดราคาสูงสุดถึง 90% ไม่ว่าจะเป็นกล้อง
ใช่ครับก็
GoPro 9 8 Max นี่ก็ลดนะแต่ไม่บอกนะว่าลดเท่าไหร่
ครับผมเดี๋ยว
แต่ลดแน่นอน
รอติดตามดีกว่าครับ
ลดแน่นอน
กดใส่ตะกร้าไปเลยเที่ยงคืนปุ๊บกดปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ วันนั้นเราส่งให้เลยครับผมจัดส่งให้เลย
ส่งเร็วจริงสำหรับวันนี้เจนนี่
ป่า
Extreme GoPro ค่ะ
และทีมมี่จาก Extreme GoPro ครับผม
ต้องไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบา
บ๊ายบายจัดเลย Extreme GoPro
ยจัดเลย Extreme GoPro